โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ ประวิทย์กรุ๊ป เสนอ รายการต้นไม้ใบหญ้า
ค่ะท่านผู้ชมคะและในวันนี้นะคะดิฉันถือโอกาสนำท่านผู้ชมมาที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะจะเห็นว่าด้านหลังของดิฉันนั้นเขียวขจีไปด้วยพืชชนิดหนึ่งคนไทยรู้จักกันในนามของว่านสี่ทิศนะคะแต่โดยสากลแล้วเขาเรียกกันว่าอมาริลิส เราจะมาคุยกับผู้ที่ได้จุดประกายแล้วก็เริ่มต้นปลูกพืชชนิดนี้ในพื้นที่แห่งนี้คุณพิชัยมณีโชติค่ะที่มาของเขาเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
คือเดิมเนี่ยเรามีที่ที่นี่อยู่แล้วนะ แล้วก็ ว่านสี่ทิศเนี่ยทางอิสราเอลก็ อยากจะปลูกภายในประเทศไทยแต่ว่าทำไประยะหนึ่งไปติดต่อคนนู้นคนนี้แล้วก็ไม่สำเร็จนะ
อืม
ก็เอามาให้เราเมื่อสัก5 ปีที่แล้ว
ค่ะ
3,000 หัวก่อน
ค่ะ
ให้เราลองปลูก
อืมค่ะ
โดยค่าใช้จ่ายอะไรเป็นของเรา
ค่ะ
พอออกมา ก็เริ่มส่งไปต่างประเทศเพื่อทดสอบว่าคุณภาพใช้ได้ไหมนะ
ค่ะ อืมค่ะ
หลังจากนั้นก็ปลูกเพิ่มจาก 3,000 ก็ปลูกเป็น 20,000 แต่ครั้งนั้นไม่ได้ส่งแล้วก็ขายในประเทศที่มันได้หัวมา
ค่ะ
จากนั้นเราก็เพิ่มขึ้นอีกเป็น 50,000 60,000 เราก็พิสูจน์ทางคุณภาพแล้วว่าใช้ได้
อืม
นะ ก็เลยตกลงกับผู้ บริษัทจากอิสราเอลนะซึ่งเป็นกิบบุตนะฮะใหญ่อยู่ที่นั่น ซึ่งเขาทำอยู่ประมาณล้านหัว
อืมค่ะ
เขาก็ ตกลงว่าเรามาเข้าหุ้นกันดีกว่า
ค่ะ
โดยเขาก็เอาผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นคนไทยไปอยู่ที่อิสราเอลเป็นเวลารวมกันเกิน10 ปีก็ให้มาดูแล
ค่ะ
พอมาปีแรกเราก็ทำได้ เป็นแสนหัวนะ
ค่ะ
คือส่งไปเยอรมัน1ตู้
ค่ะ
ส่งไปอเมริกา1ตู้นะฮะซึ่งเขาก็มี record ว่าประเทศไทยส่งเป็นครั้งแรก
ค่ะ
คุณภาพก็ ส่วนใหญ่ถือว่าใช้ได้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ค่ะ การร่วมทุนตรงนี้เราเป็นบริษัทเอกเทศใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ
ค่ะ สยาม ฟลาวเวอร์บัล
ค่ะ เรายังมีข้อมูลอีกหลายเรื่องนะคะที่จะเก็บมาฝากถ้าสนใจนะคะอยากรู้ต้องชมกันต่อในตอนต่อไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ คุณพิชัยมณีโชติในฐานะที่ท่านเป็นผู้จุดประกายในการปลูกพืชหัวอย่างอมาริลิสในประเทศไทยที่หนองตากยา มาหาข้อมูลกันก่อนว่าความต้องการของลูกค้าในแต่ละปีเนี่ยเขาต้องการมากน้อยแค่ไหน
คือขณะนี้เนี่ยนะการตลาดเนี่ยอยู่ในมือของ partner ของเราคืออิสราเอลนะฮะเขาเป็นคนออกเดินขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งเขาก็มีของเขาเองเนี่ยประมาณ1 ล้านหัว
ค่ะ
ประจำอยู่นะเขาเป็นรายใหญ่ที่สุดของอิสราเอล
ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่แทรกเข้าไป ขณะนี้ total market ที่ต้องการมีประมาณ30 ล้าน ที่เขาขายกันอยู่นะ
มาก ค่ะ
แต่ว่าเราก็มองเห็นตลาดใหม่อย่างทางเอเชียไต้หวันเกาหลี เมืองจีน ก็อาจจะเพิ่มกว่านี้ได้
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นโอกาสดีของประเทศไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนที่ทำขึ้นมาก็จะ
อืม
ได้ผลดีขึ้นแล้วก็ ค่าใช้จ่ายเมื่อเปรียบเทียบกันอื่นก็ไม่ได้แพงกว่าเราก็ถือว่าอันนี้ก็ Live and learn
ค่ะ
เรียนไปรู้ไป
ค่ะ
นะฮะซึ่ง ในระยะยาวมันก็จะตกอยู่ของประเทศไทยถ้ามีใครทำขึ้นสักคนนะส่วนว่า ไอ้ตลาดในระยะสั้นนี่ก็อาจจะ ต้องมองหน่อยนะเพราะขณะนี้ทุกประเทศเรื่อง
ค่ะ
plant quarantine เนี่ยค่อนข้าง strict นะ
ค่ะตรงนี้เนี่ยพอประชาสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดคนที่เขาสนใจเนี่ยทางบริษัทคุณพิชัยเองเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์คนที่เขาสนใจในพืชตัวนี้บ้างค่ะ
ก็เราก็ยินดีนะ ก็ติดต่อเราได้ที่บริษัทนะ
ค่ะ
ติดต่อคุณสถิตได้ เพราะขณะนี้คุณสถิตก็แพร่ไปให้ชาวบ้านทั้งเยอะชาวบ้านก็เริ่มมาไปปลูกก็อันแรกเรา
ว่า ค่ะ
ต้องเลือกพื้นที่นะฮะ ต้องเป็นดินทราย
ค่ะ
อันแรกนะแล้วก็มีน้ำที่สามารถให้ ได้ทั้งปี
ค่ะ
ถ้าแล้งก็คงจะไม่ได้เพราะคุณภาพของหัวจะทำไม่ได้ส่วนสถานที่ต่างๆก็หลายจังหวัดทำได้นะ ก็ปัญหาคือ ต้องใจเย็น
ค่ะ
นะ คล้ายๆว่าเป็นส่วนหนึ่งอย่าไปทุ่มเทอะไรมาก ทำน้อยๆแล้วลองดู
ค่ะ
เรียนไปรู้ไปนะฮะ
เราจะมาติดตามเรื่องราวในเชิงลึกของการปลูกว่านอมาริลิสที่หนองตากยากันในตอนต่อไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมครับในวันนี้ดิฉันได้มีโอกาสรู้จักกับท่านศาสตราจารย์ดร.วัฒนาเสถียรสวัสดิ์ขออนุญาตมาหาความรู้กับอาจารย์ในเรื่องราวของว่านสี่ทิศหรือว่าอมาริลิส
พูดถึง Amaryllis ก่อนในจริงๆแล้วมันอยู่ในพืชในวง Amaryllidaceae หรือวงหรือ Family Amaryllidaceae Amaryllidaceae นี่เป็นพืชวงใหญ่นะครับมีหลายสปีชีส์ครับนี่ในเมืองไทยเท่าที่ผมสังเกตนะมันก็มีพวกพืชในตระกูลที่อยู่หลายอันกันอย่างเช่นพังพวยนะพวกพังพวยเล็กพังพวยใหญ่จนทั้งลิลลี่ไอ้ดอกเล็กๆอะไรพวกนี้นะผมมานี่ผมก็ในฐานะเป็นที่ปรึกษาทางวิชาการของบริษัท ในกลุ่มรัฐดาอยู่นะก็เห็นว่าเราน่าจะให้ข้อเสนอแนะบางอย่างอย่างเช่นการปรับปรุงพันธุ์นี่เราก็พยายามที่จะสร้างพันธุ์ขึ้นมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อการสร้างพันธุ์ขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็เห็นว่าวิธีการที่ดีอย่างหนึ่งคือการใช้ mutation
ค่ะ
ทำให้กลายพันธุ์การใช้ mutation ทำให้กลายพันธุ์เนี่ยอาจจะใช้พวกรังสีซึ่งเราก็ได้เริ่มการใช้รังสีขึ้น และการใช้ การเพาะเนื้อเยื่อให้มันกลายพันธุ์ในเนื้อเยื่อนะโดยใช้สารเคมี
ค่ะ อ๋อ
อย่างเช่นโคจซีนโอลิไซลินอะไรพวกนี้การใช้กับสารเคมีเพื่อให้มันเกิดกลายพันธุ์ใหม่ๆในเรื่องของการผสมพันธุ์หรือ
ค่ะ ค่ะ
hybridization นะยังไม่ได้ทำเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าในเมืองไทยมีทำหรือเปล่านะแต่ว่าที่เราได้เริ่มต้นคือเราได้เริ่มผสมระหว่างไอ้นี่ฮะ Amaryllis กับบิเบ้า
อ๋อ
ผสมกับไอ้พวก ว่านสี่ทิศที่มันมีอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วเป็นพวกมีกิ่งก้านสาขาแต่ว่าไม่ใช่มีเป้าแต่มี
ค่ะ อ๋อค่ะ
tuber นี่เราผสมกันไปแล้ว
ค่ะ
tuber นี่มันจะออกต้นเป็นก้านมีกิ่งก้านมีหลายก้านแม้มันจะออกดอกได้มากกว่าไอ้ตัวนี้นะ
อ๋อค่ะค่ะ
ฮะนี่เราก็คิด ผสมไปแล้วแล้วเวลานี้กำลังอยู่ในระหว่าง
ทดสอบอ๋อเพราะเลี้ยง
เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อฮะไม่ทราบมันจะออกมาดีแค่ไหน
กำลังทำอยู่ด้วยนะคะ
ฮะโอเคครับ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 
ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะคะเป็นความเขาเรียกว่าความก้าวหน้าที่อาจจะเกิดขึ้นในวงการไม้หัวอย่างอมาริลิสที่อาจารย์มีข้อเสนอแนะว่าโอกาสในการกลายพันธุ์นั้นมันอาจจะเกิดผลประโยชน์ในแง่ของ ได้พัฒนาพันธุ์ที่ดีเกิดขึ้นโอกาสของไม้ชนิดนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องทางในการผลิตเพื่อการค้าได้
ครับ
อย่างน่าสนใจชนิดหนึ่งเลย
ครับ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 
นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันขอนำท่านผู้ชมมาดูการผลิตว่านสี่ทิศพันธุ์ฮอลแลนด์โดยการร่วมทุนกันระหว่างลดากรุ๊ปกับบริษัทของคนอิสราเอลนะคะซึ่งคุณสถิตเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มาบุกเบิกในการปลูกที่หนองตากยาเป็นคนแรกเลยต้องว่าอย่างนั้นเลย
ครับ ครับผม
ต้องมีประสบการณ์ปลูกมาก่อน
ก็เคยทำที่อิสราเอล12 ปี
ระหว่างการผลิตที่อิสราเอลกับที่ประเทศไทยที่หนองตากยาที่มาทำตรงเนี้ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง
ไอ้ที่สายพันธุ์ก็ปลูกเหมือนกันนะ
นะคะ ค่ะ
แต่ทีนี้ที่ระบบการปลูกไม่เหมือนกัน
อืม
คือเขาจะปลูกใน greenhouse ใหญ่
ค่ะ
ควบคุมอุณหภูมิได้ที่เมืองหนาวเนาะบางพื้นที่เขาจะใช้ระบบหมุนเวียนของน้ำร้อนให้หมุนเวียนเพราะว่ามันอากาศหนาวเขาต้องการให้รากมันมีความอุณหภูมิร้อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้หลักๆก็คือน้ำหยดเป็นหลัก
พอมาปลูกที่หนองตากยาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำก็คือเรื่องของคุณภาพของดินที่ใช้ปลูก
ครับผม ครับ
ใช่ไหมคะต้องเตรียมพิเศษยังไงบ้าง
ให้น้ำชุ่มตลอดแล้วก็ตีดินให้ละเอียดนะ
ค่ะ
วิธีปลูกแล้วก็ต้อง ให้น้ำก่อนปลูกควบคุมหญ้าไม่ให้ขึ้นฉีดยาคุมหญ้าไว้ก่อน
ก่อน แล้วดินที่เนี่ยปรับปรุงแล้วมันได้สภาพที่เหมาะสมกับหัวพันธุ์ของเราไหมคะ
ก็ถืออยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมเพราะว่าเป็นดินทรายแล้วก็น้ำไม่ค่อยขังเท่าไหร่
อืม ค่ะ ความเป็นกรดด่างน่าจะ
ถึง6.6.5ครับผม
ค่ะก็ประมาณนั้นก็เรียกว่ามีความเหมาะสมแต่นี่เราปลูกกลางแจ้งมันเป็นปัญหาอุปสรรคยังไงบ้าง
ครับประมาณครับผม ครับกินเฮา ครับ เวลาตอนเช้าจะมีหมอกมีอะไรจะทำเชื้อโรคได้เยอะแล้วก็ฝนตกก็ทำเชื้อโรครักษายากที่อิสราเอลมันเขาควบคุมได้ก็ถือว่าบ้านเราก็ดีอยู่อย่างคือว่าอุณหภูมิใช้ได้ครับผมได้มากทีเดียว
อืม ค่ะแต่ตอนนี้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำผลผลิตออกมาได้แล้ว
ครับผม
นานแค่ไหนแล้วนะที่เราได้เก็บเกี่ยว
ปีที่4ก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ ขาดดุล
อืมค่ะ
แล้วทีนี้ปีต่อมาเราก็พยายามศึกษาแล้วก็ขยายแล้วก็หาพัฒนาควบคุมทุกอย่าง ที่มันมีปัญหาเราก็พัฒนาขึ้นโอเคปีที่แล้วก็ได้2ตู้ คอนเทนเนอร์ส่งที่ประเทศอเมริกากับแถวยุโรปนะครับผมก็ถือว่าโอเค
อืม ใช้ได้พรุ่งนี้จะให้คุณสถิตถ่ายทอดให้ฟังว่าการจะผลิตแล้วก็ส่งเป็นหัวพันธุ์ไปขายยังตลาดต่างประเทศนั้นประกอบด้วยกระบวนการในการดูแลจัดการอย่างไรพรุ่งนี้ติดตามชมกันต่อค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันยังคงอยู่กับคุณสถิตทุยโทไทยในวิธีการที่ทางบริษัทร่วมทุนมีวัตถุประสงค์ในการเอามาปลูกเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการจะให้เราเนี่ยผลิตอะไรเพื่อไปขายให้เขา
เอาหัวแล้วเขาไปถึงเขาก็จะไปปลูกให้โชว์ดอกครับผม
ในกระบวนการผลิตเรามาผลิตที่นี่เนี่ยเริ่มต้นปลูกยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ทางนั้นเขาจะมีสายพันธุ์มาให้เราปลูก
เขาเอาอะไรมาให้เป็นซึ่งขนาดของหน่อพันธุ์เนี่ย
หน่อเป็นนะ ใหญ่ที่สุดก็ขนาดนี้นะครับถ้าเล็กสุดก็จะมีขนาดนี้แต่เราต้องมาคัดเบอร์คัดไซส์อีกทีครับผมต้องปลูกหัวใหญ่ก่อนถ้าเล็กเกินไปเราก็อาจจะเพาะชำไว้ก่อนก็ได้
ค่ะ อ๋อนะคะขนาดแปลงที่เรายกนี่มันประมาณกว้างเท่าไหร่นะ
1.20 เมตรครับผม
สามารถลงหัวพันธุ์ได้จำนวน
6 หัวครับแถว
ต่อแถวนะคะ
อาหารต่อแถว 15 เซนคูณ20ครับ
คือระยะห่างระหว่างต้น
ระยะห่างครับ
นะคะ และขั้นตอนต่อไป
ปลูกถึงอาทิตย์หนึ่งถ้าได้ใบ2ใบเราก็เริ่มให้ปุ๋ยครับ
เริ่มให้ปุ๋ยครั้งที่หนึ่ง
4600 ผสมกับ 2100
ค่ะ
21 21 สูตรเสมอนะถ้ามีแล้วก็อาจจะ46ในอัตราส่วน1ของ2ส่วนของ21
ค่ะ
21นะครับ
ลักษณะของการให้ปุ๋ยในแปลงปลูก
ถ้าจะดีที่สุดก็ให้ตามระบบน้ำหยดเพราะว่าสาเหตุที่เราโรยอย่างนี้มันโอกาสที่จะ ไปตามลมตามอะไรไม่ดีที่ควรแล้วก็เปลี่ยงเยอะถ้าเราให้น้ำหยดเราสามารถลดปริมาณค่าใช้จ่ายได้เยอะแล้วก็ มันจะค่อยๆได้กินอะไรเยอะแยะดีกว่าครับผม
ค่ะ
สมมติว่า ดูใบลักษณะถ้ามีออกสีเหลืองเราก็รู้ว่า ปุ๋ยไม่พอเราก็ต้องเพิ่มอัตราเข้าไปอีกเขียวเกินไปก็ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะอ่อนแอเราก็ปรับ46ลงบ้างอย่างนี้ครับผมเราก็ต้องดูครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสัก 8-9 เดือนขนาดนี้เราก็สามารถเร่งหัวเราก็อาจจะลด46ลงบ้างเพราะว่าจะเร่งเสมอ สูตร21 21 21เสมอถ้ามี15 15ก็เอา15 15ครับผม
ขนาดหัวที่เหมาะสมที่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวแล้วไปส่งออกได้น่าจะ
เริ่มจากนี้ขึ้นไปครับประมาณ22 24อ่ะฮะ
22-24 เซน
ครับผมขึ้นไป
นะคะก็เป็นขนาดหัวที่
ในเกณฑ์
ตลาดเขาต้องการ
ครับผม
นะคะ
ระยะหัวขนาดนี้ก็15 เดือนพอดี
เป็นตัวอย่างวิธีการผลิตว่านสี่ทิศที่เก็บมาฝากจากบริษัทร่วมทุนระหว่างไทยกับอิสราเอลที่มาผลิตที่หนองตักยาจังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้ชมคะ แปลงที่เห็นอยู่นี้นะคะ มีการปลูกว่านสี่ทิศพันธุ์ฮอลแลนด์หรือว่า Amaryllis นะคะ เป็นการปลูกภายใต้การร่วมทุนระหว่างลดากรุ๊ปกับบริษัทอิสราเอลนะคะ ถ้าถามถึงสายพันธุ์เราเอาพันธุ์มาทดสอบในการปลูกและทำการค้าในกี่สายพันธุ์ด้วยกัน
ตอนนี้เรามาถึง8สายพันธุ์ครับ
การตอบสนองในพื้นที่ปลูกของเราที่หนองตากยามันเป็นยังไงบ้างมันทั้ง8สายพันธุ์นี้มันโอเคหมดไหม
จะไม่เหมือนกันครับผม
เหรอคะ
ครับ
ยกตัวอย่างชื่อ
Red Mini White ก็รักษาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ
ปัญหาอุปสรรคไม่มาก
ไม่มากครับผม
ค่ะ ตัวต่อไปอันนี้ชื่อ
เฟอร์รารี่เขาจะรักษาง่ายที่สุดและแต่เขาจะไม่ค่อยมี
ค่ะ
โรคอะไรเขาแข็งแรงเฟอร์รารี่
ตัวต่อไปชื่อ
Mini Red
มินิเลส
ครับ Mini Red จะมีสีแดงสีสวยแล้วก็
ค่ะ
ดอกตัวนี้ก็อาจจะไม่โตเท่าไหร่เพราะว่าถ้าถึงตอนนั้นมันจะโตใหญ่กว่านี้หน่อยนะดอกสีสวย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือรักษาอยู่ปานกลางครับผม
ค่ะจริงๆเขาส่งมานี่มีมากกว่า8สายพันธุ์ไหมคะที่มาปลูก
9สายพันธุ์ครับผม
9สายพันธุ์แต่เราคัดเหลือ8
ครับ คัดเหลือ8ครับผม
ขนาดหัวที่เหมาะสมที่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวแล้วไปส่งออกได้น่าจะ
เริ่มจากนี้ขึ้นไปครับในขณะนี้ประมาณ22 24อ่าฮะ
22-24 เซน
ครับผมขึ้นไป
นะคะ
เราต้องดูก่อนว่าดอกขนาดไหน ต้องมาดูว่านี่ดอกใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะวัดดูว่ากี่เซนอันนี้ประมาณ5เซนติเมตร
ค่ะ
มันจะมีดอก2ดอก ที่เข้า
นี่คือดอกอ่อนที่ซ่อนอยู่ในหัว
ครับผม
นะคะอย่างอันนี้เราก็จะเห็นว่ามีตัวอย่างดอกอ่อนที่เตรียมจะแทงขึ้นมาเจริญเติบโตขึ้นมากี่ดอกคะ
3ดอกครับ1 2 3ข้างในครับผม
ค่ะอันนี้เราก็จะพบว่าตรงตามสายพันธุ์
ครับเราอยากรู้ว่ามันมีกี่ทิศดอกมันสมบูรณ์ไหมเราก็ผ่าตัวนี้อีกดูว่า1 2 3 4ใช่ไหมนี่ช่อดอก
ค่ะ
ถ้าดอกไม่สมบูรณ์จะเฉาข้างในแล้วมัน ถือว่าโอเคครับผม
ค่ะก่อนเก็บเกี่ยวเราก็จะมีการเก็บสุ่มตัวอย่างเพื่อทดสอบดูนะคะเราก็จะพบว่าคุณสมบัติเป็นไปตามที่เราต้องการที่จะส่งให้กับตลาดเขาหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับเราสุ่มอย่างนี้แล้วเราก็ต้องส่งไปทางที่เขาจะรับซื้ออีกทีว่าโอเคไหม
ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างบทพิสูจน์ให้เห็นว่าความสามารถของคนไทยก็ทำการผลิตว่านสี่ทิศพันธุ์ฮอลแลนด์นี้นะคะได้ถึง8สายพันธุ์ในพื้นที่แห่งนี้